สวัสดีครับพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิจริยาภรณ์อีกครั้งนะครับ เราก็เลยอยู่ในหัวข้อความบาปมาจากไหนนี่ครั้งสุดท้ายครั้งที่สามแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่า พระเจ้าเนี่ยทรงสร้างกฎ ที่ใดมีกฎที่นั่นต้องมีผู้ออกกฎกฎจะออกขึ้นเองไม่ได้จะต้องมีผู้ออกกฎและนักปรัชญาโลกบอกเลยครับ กฎมีอยู่สองกฎคือกฎที่มีที่มาจากมนุษย์และกฎที่มีที่มาจากพระเจ้า กฎที่มีที่มาจากมนุษย์นั้นมนุษย์สามารถเปลี่ยนได้โดยไม่รู้สึกผิดหรือตะกิดตะขวงใจเปลี่ยนได้เลยครับ แต่กฎที่มาจากพระเจ้าถ้ามนุษย์พยายามจะเปลี่ยนเขาจะขัดแย้งในใจอย่างแรงและจะรู้สึกผิดด้วยซ้ำไปนะครับเอาละพระเจ้าเป็นผู้ใส่กฎศีลธรรมที่ดีงามให้ตอนนี้มาถึงคำถามแล้วครับมนุษย์เราทุกคนเนี่ยทำตามกฎหรือไม่ทำตามกฎพระเจ้าเนี่ย มนุษย์ไม่มีข้อแก้ตัวเลยครับเพราะอะไรครับเพราะหลังจากพระเจ้าสร้างมนุษย์ใส่กฎแล้วเนี่ยพงสร้างบางอย่างไว้ในตัวมนุษย์ใส่บางอย่างไว้ในตัวมนุษย์ตัวนั้นคืออะไรครับมันคืออะไร ฮะ ถ้าท่านอ่านพระคัมภีร์โรมบทที่สองข้อสิบห้าถึงข้อสิบหกนะฮะ ท่านเห็นว่าตัวที่พระเจ้าใส่ไว้ในจิตใจมนุษย์ก็คือ จิตสำนึกผิดชอบนั่นเองนะฮะตัวนี้นะฮะตัวนี้จิตสำนึกผิดชอบ จิตสำนึกชอบเนี่ยนะครับมันน่ารักมากๆพระเจ้าใส่ไว้ในตัวมนุษย์เราทุกคนมันอยู่ในตัวเราก็จริงแต่มันไม่ใช่พวกเรา มันเป็นของพระเจ้า ตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมจะถามว่า จิตสำนึกชอบทำหน้าที่อะไรจิตสำนึกชอบเนี่ยทำหน้าที่เพื่อเป็นพยานให้รู้ว่ามนุษย์คนนั้นๆได้ทำตามกฎศีลธรรมที่ดีงามที่บรรจุในจิตใจของพระเจ้าหรือเปล่า โดย จิตสำนึกชอบเนี่ยจะทำงานทั้งหมดนะครับในจิตใจมนุษย์ทุกคนเนี่ยเจ็ดประการด้วยกัน มาดูครับว่าเจ็ดประการเนี่ยที่จิตสำนึกชอบทำงานจิตมนุษย์คืออะไรบ้างอย่างแรกครับอย่างแรกคืออะไรครับ ถ้าผมเอาคนผิวดำกับคนผิวขาว นะชาวต่างชาตินะครับเราเรียกว่าแอฟริโกนะครับหรือนิโกเนี่ยนะหรือว่าคนฝรั่งเนี่ยมายืนตรงนี้แล้วผมก็ถามพี่น้องท่านผู้ชมบอกว่า คนสองคนนี้ผิวดำผิวขาว ฮะคนนี้ดำคนนี้ขาวทำไมท่านถึงรู้ว่าคนนี้ผิวดำคนนี้ผิวขาว ทำไมท่านถึงทราบ พี่น้องบางคนอาจจะบอกว่าเพราะฉันเห็นนะอันนี้คำตอบนี้ไม่ถูกตามหลักปรัชญาครับ การที่คุณรู้ว่าคนนี้ผิวดำหรือผิวขาว เพราะว่า มันมีแสงสว่างครับ ถ้าคุณเอานิโกกับฝรั่งนะครับเข้าไปใส่ห้องมืดนะครับ ฝรั่งก็กลายเป็นนิโกครับส่วนนิโกก็ยังเป็นอะไรครับเป็นนิโกอยู่ดีมามืดแล้วเห็นไหมดังนั้นคุณรู้ว่าคนนี้ผิวดำผิวขาวเพราะมันมีความอะไรครับมีความสว่าง งานอย่างแรกของจิตสำนึกชอบที่ทำในจิตใจมนุษย์คืออะไรครับประการที่หนึ่งคือส่องสว่างครับ มันจะส่องให้มนุษย์ทุกคนรู้เลยครับว่านี่คือดี นี่คือชั่วนี่คือควรทำ นี่คือไม่สมควรทำนี่คืองานแรกของมันตอนนี้งานอย่างที่สองของมันคืออะไรครับ งานอย่างที่สองของมันก็คือเตือน เตือน ขณะที่มนุษย์เราทุกคนกำลังอยู่ในเหตุการณ์ระหว่างจะต้องเลือกว่าจะทำดีหรือทำชั่วทำในสิ่งสมควรทำหรือไม่สมควรทำ ฮะเราอยู่ระหว่างต้องเลือกนะครับเวลานั้น จิตสำนึกชอบเนี่ยที่พระเจ้าใส่ไว้เนี่ยมันจะเตือนซึ่งเวลานั้นเนี่ยจะทำให้มนุษย์ทุกคนที่กำลังเลือกอยู่ในนั้นหัวใจจะเต้นผิดปกติ มันเต้นเร็ว ขณะที่มันเต้นเนี่ยมันกำลังเตือนแล้วครับบอกว่าอย่าทำนะ สิ่งที่คุณกำลังทำต่อไปนี้มันไม่ถูกต้องนะมันไม่สมควรทำถ้ามนุษย์เรานะครับท่านผู้ชมเชื่อฟังคำเตือนมันเราจะรู้สึกภูมิใจรู้สึกภูมิใจว่าเราสิ่งที่ถูกแต่พระคัมภีร์พูดชัดครับน่าเศร้ามนุษย์ทุกเราไม่เชื่อขณะที่มันเตือนเราพูดกับมันอย่างนี้ครับ Shut up ปิดปากโอ้มันน่ารักครับมันก็ยืน ยืนอย่างที่สามมันทำงานอย่างที่สามดีมันยืนดูเราทำบาปครับ แล้วเราก็ทำทำพอเราทำเสร็จ มันจะทำงานอย่างที่สี่ทันทีครับงานอย่างที่สี่ของมันคืออะไรครับ มันจะฟ้อง ผิดแล้วนะ ผิดแล้วนะแก้ไขนะกลับใจนะแก้ไขนะมันจะฟ้องเราเรียกร้องเราให้กลับใจใหม่ ถ้าตอนนั้นเราสารภาพเราแก้ไขเราก็จะรู้สึกภูมิใจแต่น่าเศร้าครับพระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์เราทุกคนต่างก็ไม่ฟังคำเรียกร้องให้มันของมันที่ให้เรากลับใจใหม่เรากลับทำไมครับตวาดมันอีก get out shut up get out ตอนนี้หนักกว่าเดิมครับไล่มันออก พอไล่มันออกครับมันจะทำงานอย่างที่ ห้าทันที มันจะวิ่ง มันจะวิ่งวิ่ง นักปรัชญาโลกบอกเลยครับเมื่อจิตชอบมันวิ่งมันจะเป็นยังไงครับมันจะวิ่งออกห่างเรื่อยๆเวลามนุษย์คนนั้นเนี่ยทำบาปอย่างเดียวกัน ฮะมันวิ่งไปอย่างนี้วิ่งป๊ะพอวิ่งอย่างนี้ป๊บพอคุณทำบาปอย่างเดียวกันเนี่ย มันจะเตือนอย่างนี้ครับอย่าทำนะแล้วคุณอะไรอีก get out มันก็จะออกห่างเรื่อยครับ อย่าทำนะแล้วคุณทำบาปอีก get out มันจะออกไปเรื่อย สุดท้ายออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยเป็นยังไงครับ จะไปถึงงานที่หกที่มันทำครับก็คือ sleeping มันจะนอนหลับท่านผู้ชมครับ เมื่อจิตสำนึกชอบของมนุษย์คนนั้นนอนหลับ อะไรจะเกิดขึ้นกับมนุษย์คนนั้นครับ ต่อไปเมื่อเขาทำบาป เขาจะไม่รู้สึกผิดอีกต่อไปแต่เราจะรู้สึก happy มีความสุขอยู่ในความอะไรครับความบาปนี่เป็นเรื่องจริงในสังคมในสังคมมนุษย์จริงๆเวลานี้จิตสำนึกชอบของมนุษย์ทุกคนกำลังนอนหลับครับ สูบบุหรี่ครั้งแรกกลัว สูบบ่อยๆนานๆเข้าสนุก ดื่มเหล้าแก้วแรกแอบดื่มกลัว ดื่มบ่อยๆสนุก เล่นหวยครั้งแรกแอบซื้อเล่นบ่อยๆเจ้ามือหวยซะเลยเห็นไหมมนุษย์ตกอยู่ในความบาปครับเพราะอะไรครับจึงชอบเขาหลับสนิท เมื่อคุณทำบาปแล้วรู้สึก happy พี่น้องครับอย่าไปคิดว่าคุณฟรีแล้วนะครับอันนั้นอันตรายแล้วครับ เพราะสุดท้ายเมื่อท่านจากโลกนี้ไป จึงชอบมันจะตื่นขึ้นในวันพิพากษามนุษย์ต้องรับผิดชอบต่อพระเจ้า ในวันพิพากษาครับ และมันจะตื่นขึ้นต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าและจะเป็นพยานบอกว่า you are wrong คุณผิดแล้ว คุณไม่ได้เชื่อฟังกฎเกณฑ์พระเจ้าผมเป็นพยาน ท่านผู้ชมครับเวลานี้มนุษย์ทุกคนเรา ล้วนแต่ทำบาปถามดูสิครับว่าเวลานี้จิตใจของเราเป็นยังไง จิตชอบเราเป็นยังไงหลับสนิทเลยครับ แต่พระเจ้ายังรักนะครับยังให้โอกาส ขณะที่ยังไม่พบการพิพากษาพระเจ้าได้ประทานพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกใบนี้เพื่อช่วยเราครับกอบกู้เราก่อนที่เราพบการพิพากษาเพื่อปลุกจิตชอบของเราสร้างจิตชอบเราขึ้นมาใหม่ ดังนั้นทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เขาได้รับการปลุกจากพระเจ้ารับการสร้างใหม่จากพระเจ้าจิตชอบเขาจะเกิดขึ้นใหม่แล้วจะมีชีวิตใหม่ทันที นั่นอยู่ที่ว่าการเลือกของท่านผู้ชมครับว่าท่านจะเลือกยังไง สำหรับวันนี้รายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิจริยาภรณ์ขอลาไปก่อนครับพบกันครั้งต่อไปครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ